ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับตัวงานตัวใหม่นะครับ NAOEVO นะครับตัว Max 2 นะครับตัวนี้ความสว่างสูงนะครับถึง 8,400 ลูเมนต่อหลอด วันนี้จะมาลองติดตั้งนะครับจะมาแนะนำการติดตั้งตัวขั้ว H4 นะครับในตัว Mazda 2 นะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าติดตั้ง ยากไหมอันนี้ต้องบอกว่าง่ายมากนะครับวิธีใส่นะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือคันนี้เคยใส่ตัวหลอด Banki ไปแล้วนะครับเราจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับถ้าเป็นหลอดเดิมเนี่ยก็คือดึงปลั๊กนะครับจากหลอดเดิมออกนะครับอันนี้ถ้าเคยติดตั้ง LED ไปแล้วก็คือเหมือนกันครับก็คือดึงปลั๊กจากหลอดเดิมออกนะครับ ตัวนี้มันเป็นลูกยางนะครับมันก็จะหมุนยากนิดนึงถ้าจะถอดจากหลอดเดิมนะครับ ถอดเสร็จนะครับเราก็จะถอดลูกยางตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดตัวแป้นหลอดนะครับ แป้นหลอดได้นะครับนี่นะครับ หมุนให้ตรงตัวล็อกนะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับถอดได้มันจะถอดได้ง่ายเลยแบบนี้นะครับใส่ตัวแป้นหลอดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วล็อกปกติเลยครับ จากนั้นนะครับให้ทำการใส่ตัวยางลูกยางเข้าไปก่อนนะครับ จัดตัวยางให้ดีนะครับให้ตัวยางอยู่นอกตัวแป้นนะครับแป้นมันจะมีตัวขอบแบบนี้นะครับให้ตัวยางอยู่ นอกขอบแป้นตัวนี้นะ ครับผมแล้วก็ทำการใส่ตัวหลอดเข้าไป ตัวหลอดเนี่ยเราจะใส่เอียงประมาณนี้นะครับ พอเวลาบิดเนี่ยตัวมันก็จะตั้งตรงแบบนี้นะครับเราจะใส่เอียงประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับตัวแกนหลอดมันจะเอียงนะครับแล้วเวลาเราบิดล็อกเนี่ยเราจะบิดให้มันตั้งตรงอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับถ้าใส่ถูกแล้วนี่มันจะตั้งตรงแบบนี้นะครับ โดยตัวปีกเนี่ยจะอยู่ ถ่ายเสริมให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาทดลองเสียบปลั๊กแล้วลองใส่ไฟนะครับ โอเคครับผม ลองดูนะครับด้านขวา นะครับด้านขวามือนะครับด้านขวามือของลูกค้าที่เห็นนะครับจะเป็นงานตัว Banki นะครับความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับตัวนี้จะเป็นงานตัวใหม่นะครับ 8,400 ลูเมนลูกค้าจะเห็นว่าความสว่างต่างกันมากเลยนะครับ เข้ามาถ่าย เดี๋ยวจะมีคลิปวิ่งขับกลางคืนให้ดูนะครับ แล้วลองไปเทียบกับตัวงานตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความสว่างหน้าโคมนี่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ โอเคผมปิดก่อน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.